สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ เทคนิคการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองจะมีความสำคัญอย่างไรในการพัฒนาเด็กปฐมวัย และจะมีเทคนิควิธีการอย่างไรบ้าง เราไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กจะเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น เมื่อผู้ปกครองมีส่วนร่วม ขณะเดียวกันก็ส่งผลดีต่อครูเช่นกัน เมื่อผู้ปกครองให้ความสำคัญและเข้ามามีส่วนร่วม การอบรมเลี้ยงดูเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่ทำให้เด็กมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวม พ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุด จึงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการอบรมเลี้ยงดูเด็กให้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ และมีความพร้อมจนสามารถที่จะปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ โดยเฉพาะช่วงต้นของชีวิต การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองคืออะไร การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองหมายถึงกระบวนการที่ผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทและความรับผิดชอบต่อการจัดการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เด็กปฐมวัยเกิดการเรียนรู้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย และบรรลุเป้าหมายทางการศึกษา การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองสำคัญอย่างไร จากผลการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบว่าเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการศึกษาของเด็ก เด็กมีโอกาสน้อยที่จะมีปัญหาด้านพฤติกรรม และมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จสูง การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเด็กปฐมวัย ถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เชิงบวกสำหรับเด็กปฐมวัย เด็กที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีส่วนร่วมในการศึกษา มีแนวโน้มที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น เด็กมีการพัฒนาความมั่นใจและแรงจูงใจในชั้นเรียน มีทักษะทางสังคมที่ดี และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในชั้นเรียน เทคนิคการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย มีอะไรบ้าง การเรียนรู้ไม่ได้สิ้นสุดในชั้นเรียน ยังไม่สายเกินไปที่จะสร้างรากฐานสำหรับการสื่อสารระหว่างผู้ปกครองและครูในสถานศึกษาปฐมวัย ยิ่งเริ่มต้นได้เร็ว ก็จะมีโอกาสในการเข้าถึงศักยภาพ และสามารถพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญประการหนึ่งในการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองให้ประสบความสำเร็จก็คือ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองบางส่วนอาจยังไม่เข้าใจวิธีการที่ถูกต้อง และประสบปัญหาในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก โดยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวอย่างเช่น การคิดหรือปฏิบัติแทนเด็ก การเร่งรัดการเรียนของเด็กมากเกินไป ซึ่งวิธีการดังกล่าวอาจปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์และการพัฒนาตนเองของเด็ก พ่อแม่ที่ทำการบ้านหรือชิ้นงานแทนลูก อาจส่งผลให้ลูกกลายเป็นเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ต่างกับพ่อแม่ที่คอยชี้แนะและสอนให้ลูกเข้าใจ และปล่อยให้เขาได้ลงมือทำเอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง ซึ่งพบเห็นได้ในหลายๆครอบครัวในปัจจุบัน โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือ กรณีที่พ่อแม่คาดหวังความสำเร็จในตัวเด็ก ทำให้เด็กเกิดแรงกดดันและความเครียดมากเกินวัย หากสั่งสมเป็นระยะเวลานาน ก็จะส่งผลต่ออุปนิสัยและอาการทางร่างกาย เช่น เด็กเกิดความเครียด หงุดหงิดง่าย และไม่ร่าเริงแจ่มใส จะเห็นได้ว่าปัญหาเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกครอบครัวในปัจจุบัน ดังนั้นครูซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุด ในช่วงเวลาที่เด็กอยู่สถานศึกษาปฐมวัย จึงมีบทบาทสำคัญในการประสานความร่วมมือกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ชุมชน หรือสถานศึกษาปฐมวัย เพื่อช่วยให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมตามวัย รวมถึงต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และช่วยให้พ่อแม่ผู้ปกครอง เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของการพัฒนาและส่งเสริมเด็กปฐมวัย ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และประสบความสำเร็จ โดยมีเทคนิคดังนี้ เทคนิคที่หนึ่ง การสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เชิงบวก เทคนิคที่สอง การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคที่สาม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถานศึกษา ไปดูเทคนิคแรกกันนะคะ การสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เชิงบวก การสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้เชิงบวก หนึ่งจุดหนึ่ง การช่วยให้ผู้ปกครองมีแนวทางการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างเหมาะสม หนึ่งจุดสอง การกำหนดแนวทางการมีส่วนร่วมให้ชัดเจน หนึ่งจุดสาม การแนะนำกิจกรรมสร้างสรรค์ สำหรับวิธีการที่หนึ่ง การช่วยให้ผู้ปกครองมีแนวทางการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างเหมาะสม สามารถทำได้โดยการให้ข้อมูลและแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือเด็กในการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจัดประสบการณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เช่น ส่งเสริมการอ่านที่บ้าน โดยใช้เรื่องราวรอบตัวตามบุคลิกภาพ ความสนใจและวัยของเด็ก วิธีที่สองก็คือ การกำหนดแนวทางการมีส่วนร่วมให้ชัดเจน ควรจะมีการระบุรายละเอียดว่าผู้ปกครองควรมีส่วนร่วมอย่างไร และแก้ไขเป็นกรณีไป โดยขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าของเด็ก โดยสามารถขอให้ผู้ปกครองปฏิบัติให้เป็นกิจวัตรประจำวัน และจัดพื้นที่ที่เหมาะสมในการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งจะช่วยลดสิ่งที่รบกวนสมาธิให้น้อยที่สุด เช่นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ วิธีที่สาม การแนะนำกิจกรรมสร้างสรรค์ จะช่วยให้ผู้ปกครองสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็ก เช่น การทดลองวิทยาศาสตร์โดยใช้สิ่งรอบตัว กิจกรรมที่เด็กได้ลงมือทำด้วยตนเอง การท่องเที่ยว ทัศนศึกษา การเยี่ยมชมนิทรรศการ หรือพิพิธภัณฑ์ที่เหมาะสมกับวัยของเด็กเป็นต้น เทคนิคต่อไปเทคนิคที่สอง การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะประกอบด้วย สองจุดหนึ่ง การแนะนำตัวเองกับผู้ปกครองตั้งแต่ช่วงต้น สองจุดสอง การพูดคุยและรับฟังผู้ปกครอง สองจุดสาม การสำรวจความพร้อมของผู้ปกครอง สองจุดสี่ การสร้างช่องทางออนไลน์ และ สองจุดห้า การบันทึกวิดีโอ มาดูวิธีแรก การแนะนำตัวเองกับผู้ปกครองตั้งแต่ช่วงต้น สามารถทำได้โดยการจดบันทึกประจำวันในชั้นเรียน หลักสูตร แหล่งข้อมูลการศึกษา ข้อมูลติดต่อ รวมถึงข้อมูลสำคัญ ที่ทำให้ผู้ปกครองทราบความก้าวหน้าของบุตรหลานของตนเองได้ ตลอดจนสร้างช่องทางการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ วิธีที่สองก็คือการพูดคุยและรับฟังผู้ปกครอง วิธีการนี้สามารถทำได้ง่ายโดยการสร้างความสัมพันธ์และบรรยากาศที่ดีในการสื่อสาร โดยคำนึงถึงพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็กๆเป็นสำคัญ หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาทางการและเข้าใจยาก การสื่อสารควรมีความกระชับและรับฟังความคิดเห็นของข้อเสนอแนะจากผู้ปกครอง วิธีที่สามก็คือการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครอง ในการสื่อสารกับผู้ปกครอง ควรมีการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองก่อน เช่น รูปแบบ วิธีการ ช่องทางการติดต่อสื่อสาร ระยะเวลาที่เหมาะสม รวมถึงการนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเด็กแก่ผู้ปกครองได้รับทราบ สิ่งสำคัญก็คือการสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร วิธีที่สี่นะคะก็คือการสร้างช่องทางออนไลน์ เราสามารถสร้างช่องทางออนไลน์เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร เช่น กลุ่ม ไลน์ อีเมล บล็อกการศึกษา หรืออื่นๆ ซึ่งสามารถอัปเดตข้อมูลของเด็กให้ผู้ปกครองทราบ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน สำหรับเทคนิคที่สามก็คือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถานศึกษา สำหรับเทคนิคที่สาม การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถานศึกษา จะประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง การส่งเสริมเป็นจิตอาสา สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และ สามจุดสาม การนำเสนอผลความสำเร็จ สำหรับวิธีการแรกก็คือการส่งเสริมการเป็นจิตอาสา ควรจะเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน หรือกิจกรรมของสถานศึกษา เช่น เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพและทักษะต่างๆ ที่ผู้ปกครองมีความชำนาญ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในชั้นเรียน และได้เห็นพัฒนาการต่างๆของเด็ก วิธีการที่สอง การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ควรส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ด้วยการสร้างกลุ่มผู้ปกครองและครู ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการสื่อสารที่เปิดกว้าง และความเข้าใจระหว่างผู้ปกครองและบุคลากรของสถานศึกษา สอบถามความคิดเห็นจากกลุ่มที่สร้างขึ้น เกี่ยวกับกิจกรรมในห้องเรียน การทัศนศึกษา และกิจกรรมต่างๆ และวิธีที่สาม การนำเสนอผลความสำเร็จ ควรจะมีการรายงานหรือนำเสนอผลความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการร่วมกันกับวันหรือเทศกาลสำคัญต่างๆ และให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม และเห็นถึงความก้าวหน้าของบุตรหลานตนเอง การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในการพัฒนาเด็กปฐมวัย นับเป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่ดี ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตลอดจนส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการที่เราจะสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเด็ก เพราะสังคมที่ดีเริ่มต้นจากครอบครัวที่ดี หากพ่อแม่ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆ คนที่มีความสุขมากที่สุดก็คงจะเป็นเด็กๆของเรานั่นเอง แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ